สวัสดีครับ ผม ชื่อ มาวินโทแก้วนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ยินเสียงกันหรือเปล่า โอ้แต่ดูกล้อง ได้ดูชัดมากเลย นะครับ ปรับโทนสีปรับอะไรได้ด้วย โอเคนะครับ ที่อัดวิดีโอวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แค่ต้องการอัดแล้วก็ดูว่า ห้วงระยะเวลาที่ผมทำงานเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเริ่มทีนะครับ ผมเป็น ไม่กล้าพูดจะเต็มปากเต็มคำนะครับ ผมเป็นอาจารย์สอน นะครับ ในมหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ อยู่จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาครุศาสตร์นะครับ สังคมศึกษานะครับ งานหลักๆของผมนะครับ หลักๆเลยก็คือดูแลในเรื่องของงานประกันคุณภาพ นะครับ งานประกันคุณภาพการศึกษา รองลงมานะครับ แทบจะรองที่ทั้งที่จริงมันควรจะเป็นงานหลักนะครับ ก็คืองานในหลักสูตรนะครับ หลักสูตรนี่ทำอะไรบ้างก็คือติดตามในเรื่องของ ในฐานะอาจารย์ประจำ ขอโทษทีครับ ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ คอยให้คำแนะนำเขาคอย ให้คำปรึกษาเขานะครับ ติดตามเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เรียนเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ ปีนี้ปี63นะครับ นักศึกษาที่เข้ามาปีนี้ปีหนึ่งผมจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเขานะครับ วันนี้ นะครับ วันนี้ที่ เข้ามาดูเข้ามาพูดตรงนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของ หลายๆเรื่องทั้งที่จริงผมก็อยากจะอัดวิดีโอแบบนี้มานานแล้วนะครับ แต่กลัว มันมีหลายๆอย่างครับที่ทำให้กลัวครับ กลัวยังไง แรกเลยคือเป็นคนที่คิดหน้าคิดหลังมากจนเกินไประแวงมากจนเกินไป กลัวหนึ่งถ้าพูดอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรต่อเราไหมนะครับสองก็คือว่าพอพูดอะไรไปแล้วเนี่ย ผู้ฟังเนี่ยจะเก็ตกับที่เราพูดไหมนะครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกที่จะลองทำดู นะครับ ถ้า สมมุติว่า มันมีคนถูกใจหรือว่ามีคนเข้ามาชมเยอะก็จะทำต่อ แต่ในความรู้สึกก็คืออยากจะทำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นนะครับ ในขณะที่อยู่คนเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่กับเพื่อนร่วมงานอยู่กับอะไรนี่ก็ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ วันนี้ ทำไมถึงพูดได้เพราะอะไรนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวัน จันทร์ที่ 20 นะครับ แต่เป็นวันพระ เป็นวันพระ15 ค่ำ นะครับ จะจำ เป็นวันพระ15ค่ำนะครับซึ่งมหาลัยนี้ก็มีข้อกำหนดว่าในวันพระนี้คือเขาจะหยุดกันนะครับ เขาจะหยุดกัน พอเขาหยุดกันเสร็จปุ๊บ เราก็ ผมที่จริงผมชอบช่วงแบบนี้นะครับคือ ผมไม่ชอบการทำงาน ที่มีคนเยอะๆทั้งที่จริงการทำงานเนี่ยต้องมีคนเยอะแหละถูกแล้ว ต้องมีคนเยอะ ถูกแล้วครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบ นะครับหนึ่งก็คือเวลาคนเยอะเวลาเรากำลังจดจ่อเรื่องบางเรื่องหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะครับ แล้วมีคนมาพูด มีคนมาพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่แล้วก็มีคนมาพูดแบบ ถ้าดูเรื่องนี้ให้หน่อย เอาไปเอามางานที่อยู่ตรงหน้าเรามันจะไม่เสร็จนะครับ ผมหมายถึงว่าผมเนี่ยจะคอนเซนเทรตไม่ได้ก็คือว่าไม่มีสมาธิกับมัน นะครับ คอนเซนเทรตไม่ได้ใจอยากทำงานอยู่ห้องนนไม่ต้องมีอะไรขอแค่บอกมาให้ทำอะไรนะครับ ก็ทำแต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับก็คือการอยู่ในสังคมเนี่ย คือทุกคนเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องอยู่กับสถานที่ต้องอยู่กับอะไรต่างๆนานา ถ้าสมมุติว่า เราอยู่แค่ตัวคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับก็เป็นไปไม่ได้ คงเป็นไปไม่ได้ว่า คุณต้องอยู่คนเดียวนะคุณต้องอะไรคนเดียวนะมันคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น เราจะอยู่ในสังคมเนี่ย จะอยู่ยังไงอยู่แบบไหนอยู่ให้มีความสุขนะครับ ผมเคย อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ ในสถานะของสมณเพศมาก่อนนะครับ อันนี้ จะว่าในเรื่องของศาสนาพุทธนะครับ เอาไปเอามาจะกลายมาสอนธรรมะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เพียงแค่จะอธิบาย ให้ฟังว่าการอยู่ในสังคมเนี่ยให้มันมีความสุขเนี่ยหลักๆเลยนะครับคือศีลห้า ศีลห้านี่อย่าให้ขาดเลย นะครับศีลห้าอย่าให้ขาด คือทำไมถึงบอกว่าศีลห้าอย่าให้ขาด เราไม่ต้องไปมองถึงเรื่องของ สิ่งที่มันอยู่ในลุ่มลึกภายในจิตใจเราไม่ต้องถึงไปมองถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกนั้นไม่ต้องไปมองถึง แต่ให้มองถึงในเรื่องของความเป็นจริงหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ความเป็นจริง นะครับ เป็นอย่างนี้ สมมุติว่ากรณีข้อที่1ศีลปาณาติปาตานะครับห้ามฆ่าสัตว์ ไม่ใช่ห้ามสิ เว้นจากการฆ่าสัตว์ทำไมต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์ เพราะอะไร นะครับ การฆ่า นะครับหรือการทำอะไรก็ตาม ที่ พรากชีวิตผู้อื่นหรือเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเมื่อเราทำไปนานๆ ทำไปนานๆนะครับต้องใช้คำว่านานๆเป็นประจำ ความรู้สึก ที่มีในเรื่องเกี่ยวกับการฆ่า มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ เมื่อเพิ่มขึ้นมากๆ เมื่อเพิ่มขึ้นมากๆสิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่ามันจะคอยสั่งสม อยู่ในจิตใจเรานั่นแหละ คอยสั่งสมอยู่ในจิตใจเราสั่งสมไปเรื่อยๆนานเข้านานเข้าจาก มันเหมือนกับมีโอ่งใบหนึ่งเปรียบเหมือนโอ่งใบหนึ่ง เมื่อมีฝนตก ถึงแม้ว่าโอ่งใบนั้นเนี่ยจะรองรับ รูสังกะสีที่มันรั่วอยู่ แต่พอมันตกลงไปเรื่อยๆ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 ตกลงไปจนเต็ม นะครับ ตกลงไปเรื่อยๆ พอตกลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับมันตกลงไป เสร็จเรียบร้อย ต่อให้มันตกทีละเล็กละน้อยนะครับ ตกทีละเล็กละน้อย วันใดวันหนึ่งมันก็เต็ม ลักษณะเหมือนกันกับจิตใจของคนนี่แหละครับ ลักษณะเดียวกันกับจิตใจของคน ถ้า มัน เขาเรียกว่ายังไง ถ้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำไปเรื่อยๆทำอยู่อย่างนั้นทำอยู่ตลอด ทำไปทำไปทำไป วันหนึ่งสิ่งที่มัน ไม่ดีนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้คนนั้นเนี่ย รู้สึกว่า เรื่องที่เราทำมันเป็นเรื่องปกตินะ จากเดิมที่ฆ่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ในกรณีที่คนที่ไม่ได้ทำบุญไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าคนที่ได้ทำบุญได้เข้าวัดฟังธรรม เรื่องการฆ่าเนี่ยมันก็จะ มีเรื่องอื่นเข้ามาทดแทน แต่สำหรับคนเนี่ย ที่ฆ่าแล้วก็ฆ่าแล้วไม่ได้เข้าวัดเข้าวานะครับ หรือว่าไม่ได้ ก็เรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้ฟังธรรมนะครับ อะไรต่างๆนานาเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ทีนี้ มีเรื่องหนึ่งผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ มีคนที่เป็นไทยพุทธนะ เป็นไทยพุทธ เขา ทำงานเกี่ยวกับการฆ่าวัวแล้วก็แล่เนื้อขาย นะครับฆ่าวัวแล่เนื้อขาย ถามว่าการฆ่าเพื่อเป็นอาหารมันก็ เป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมครับ แต่ว่า เมื่อเขาเนี่ยฆ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ผมเห็น ขณะนั้นสิ่งที่ผมเห็นและสังเกตได้หน้าเขาเริ่มหมองคล้ำ หมองคล้ำไปเรื่อยๆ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  จนสุดท้ายวันหนึ่งนะครับ มันไม่ไหว มันไม่ไหวคำว่าไม่ไหวคือสภาวะจิตใจเขาไม่ไหวสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องหลีกหนีจากการฆ่าตรงนั้นออกมานะครับหลีกหนีออกมาเลยก็คือหยุดการฆ่าเนื้อแล้วก็ขายเนื้อ นะครับ หยุดการฆ่าเนื้อแล้วก็ขายเนื้อ พอเขาหยุดการฆ่าเสร็จปุ๊บคำถามต่อมาคือว่า แล้ว เขาเปลี่ยนพฤติกรรมไหม จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ หน้ามือเป็นหลังมือเขาเปลี่ยนพฤติกรรมคือเขาเริ่มมาทำบุญใส่บาตรเริ่มอะไรต่างๆนะแล้วก่อนหน้านั้นเขาทำบุญไหมเขาก็ทำนะครับแต่ว่าเขาก็ทำบาตรใส่ตักบาตรอะไรต่างๆนานา แต่พอหลังจากเลิกฆ่า สิ่งที่เห็นก็คือเขาเข้าวัดปฏิบัติธรรมเขาอะไรต่างๆนานา ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมในหน้าหมองคล้ำมากเลยเหมือนคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทุกข์ ที่อยู่ในใจคือคิดมากทุกข์มากอะไรมากเอามาเจ็บใจเก็บมาเรื่อยๆมันทุกข์ นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือหยุดการฆ่าตรงนั้นไปนะครับ ทีนี้ แล้ว มันเกี่ยวอะไร กับปาณาติปาตา สิ่งที่มันจะเกี่ยวก็คือที่มันเห็น ที่มันชัดเจนนะครับมันก็คือเรื่องของความรู้สึกของคน นะครับ เมื่อเราทำอะไรที่มันไม่ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้า จิตใจเขายังเป็นบุญอยู่หมายเหมือนกับ พี่คนที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะออกมาแล้วก็จะมาปฏิบัติธรรม เพื่อที่ไม่ให้คิดมากไม่ให้ทุกข์ไม่อย่างนั้น ทีนี้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรเมื่อ เราไม่ไปพรากชีวิตผู้อื่นไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่ไปอะไรผู้อื่นเนี่ย อายุก็จะยืนเองครับ อายุก็จะยืนเองทำมันเกี่ยวกันเหรอกับอายุที่จะยืนมันเกี่ยวกันไหม คำว่าอายุยืนขึ้น ในที่นี้หมายถึงว่า คนที่ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่อะไรผู้อื่นก็จะไม่โดนผู้อื่น จองร้ายไงครับ ง่ายๆเลย ไม่ได้โดนผู้อื่นจองร้ายไม่โดนผู้อื่นเขาหมายปองที่จะต้องเอาชีวิต หมายปองที่จะเอาชีวิต ยกอย่างเช่นสมมติว่าคุณไป ทำร้ายคนหนึ่ง แบบ เดินไปหน้าดื้อแล้วไปทำร้ายเขา ทำร้ายเบียดเบียนเขาเนี่ย เพราะคิดว่ามันสนุกนะ ไปทำปุ๊บ เราก็ไม่ได้คนคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมาตามล้างตามอะไรเรา นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นดีครับ ใช่อยู่ว่าเรามันไม่ได้คิดอะไรครับเราไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าคนคนนั้นนะเขาคิดอะไรหรือเปล่า เราก็บอกไม่ได้ แต่ทุกๆคนมันมักจะมีในเรื่องของความโกรธ ความรู้สึกภายในใจทุกคนมีความรู้สึกหมดอะ พอมันมีความรู้สึกอะครับ คุณอย่าไปเชื่อเลยว่า คนคนนั้นจะไม่โดนผลไต่ตามมาถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะไม่ได้ทำหรือเขาจะไม่ได้กลับมาแก้แค้นไม่ได้อะไร แต่เชื่อเลยไหมว่ามันจะสักวันหนึ่งผลที่เขาจะได้ทำกับคนนั้นไว้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาไม่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ครับ มัน เปรียบเหมือนกับลักษณะที่เราเอาค้อน นะครับ ค้อนหรือแท่งเหล็กแท่งหนึ่งกำแน่นๆนะ แล้วเอาไปฟาด นะครับ ไปฟาดกับ ของแข็งๆ เหมือนกัน นะครับมันจะเกิด สภาวะการสะท้อนกลับนะครับ สภาวะการสะท้อนกลับนี้หมายถึงมันก็จะทำให้มือคุณเจ็บมันนะครับ ทำให้มือคุณเจ็บ ลักษณะเดียวกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน นะครับ เดียวกัน แต่ว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ กว่า จะเข้าใจกว่าจะอะไร มันต้องผ่านจากการสังเกตพฤติกรรมเขาสังเกตเขาดูเขา ดูคนนะครับ ว่า คนเนี่ยเป็นยังไงแบบไหนนะครับ วิดีโอนี้ผมจะหยุดไว้ที่20นาทีนะครับ20นาทีแล้วก็ จะ ค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะครับจะไม่มีการตัดไม่มีการต่ออะไรทั้งสิ้นครับ จะอัพลงไปอย่างนี้แหละ นะครับ มันอาจจะเป็นขยะในช่อง YouTube นะครับแต่ผมก็หวังว่ามันอาจจะเป็น แนวข้อคิดสำหรับใครบางคน นะครับ หลักๆที่ผมพูดนะครับก็คือเรื่องของการทำงานเรื่องของอะไรเมื่อกี้นะครับแล้วก็เรื่องของศีลข้อที่1นะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยแต่ที่ผมอยากจะสื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจนั่นคือว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามครับ ใจอยากพูดคำหยาบมากเลย มันมักจะมีแรงสะท้อนกลับมาเสมอ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้คาดหวัง แต่สุดท้ายมันจะสะท้อน กลับมาผู้ทำเสมอนะครับ ผมไม่ได้สอนว่า ผมไม่ได้ออกมาพูดในเรื่องของการทำความดีนู่นนี่ผมไม่ได้พูดนะ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับคำว่าทำในเรื่องนั้นแหละก็คือกรรม การกระทำอะไรของคุณก็ตามนะครับทั้งไปในทางที่ดีหรือไม่ดีไปเบียดเบียนคนอื่นมันมักจะมีมันไม่มักครับมันจะมีผลสะท้อนย้อนกลับมาหาคุณเสมอ นะครับ มันจะสะท้อนย้อนกลับมาคุณเสมอ หรือแม้แต่เราจะพูดโยงไปประเด็นในเรื่องของ การบริหารการปกครองอะไรต่างๆนานานะครับ ถ้าถูกใจประชาชน ไม่ผิดหลัก ธรรมาภิบาลนะครับ ไม่ผิดหลักของ การบริหารประเทศไม่ผิดหลัก ทุกสิ่งทุกอย่างมีความโปร่งใสนะครับโอ้โหคุณจะได้รับการยกย่องมากเลยนะครับ แต่ตรงกันข้ามครับถ้าคุณทำอะไรก็ตามที่มันผิดหลักธรรมาภิบาลนะครับ สุดท้ายแล้ว นะครับก็จะ ถูก กลุ่มคนที่เขาคิดว่ามันไม่ถูก มันเบียดเบียนผู้อื่นนะ ครับเข้ามาจัดการเข้ามา ตรวจสอบนะครับ ดังนั้นวิดีโอนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็จะอัดอย่างนี้แหละ ครับ เหมือนว่างนะแต่ก็ไม่ได้ว่างนะครับเหมือนว่างแต่ก็ไม่ได้ว่าง นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกือบ20นาทีละ อาย ครับสวัสดีครับ